น้ำซุปอร่อยมาก อืม สวัสดีจ้า วันนี้หนูนาจะพามากิน ซอสดำหม่าล่าเด้อจ้ะกินกับ อันนี้ที่หนูนาเหลืออยู่นี่ เรียกว่าอะไรกุ้งช่ายเด้อจ้ะ ใส่ซอสหม่าล่า ก็คือว่าครั้งแรกแหละ ไปตีน้อยก็ไม่เคยได้สั่ง ใส่เฮ็ดที่หลังเพราะหนูนาชอบแบบกรึบกรึบ มีลูกชิ้นมีหมู แล้วก็พัก วุ้นเส้นก็ที่หลังคือกัน จุ่มลงไป น้ำจิ้ม แต่หนูนาแอบชิมแล้วอร่อยมาก ใส่เฮดอ่าออริจิออริจิจิจินี่แหละเพื่อนๆไม่เคยเรียกได้สักที อืม น้ำซุป น้ำซุป อือหือ อร่อย หอมมาล่าจักหน่อยหนึ่ง น้าไม่ชอบแบบ เรียกอะไร ไม่ชอบแบบเปื่อยมากนะ ลวกแยกไว้ก่อน ชอบแบบนุ่มๆ แยกออก ลองพักกุ้งช่าย ลองดูแล้วว่ามัน ก็เข้ากันอยู่นะ เดี๋ยวลองชิมเปล่าๆก่อน มันก็ยังกรอบอยู่นะ น้ำจิ้ม ร้อนมาก หนูนาคลิปนี้อาจจะกินไม่หมดเพราะว่ามันต้องคลิปมันต้องกินไปเรื่อยๆเนาะเพื่อนๆเนาะ อืม ลูกชิ้น ใส่พริกใส่กระเทียมหอมมาก อืม อืม อร่อย อืม น้ำซุปอร่อยมาก น้ำซุปชาบูเด้อเพื่อนๆแล้วหนูนาก็ซื้อ ผงมาล่ามาใส่ ซื้อติดตู้เย็นไว้คือที่คือที่ดีแหละ เพราะยามดึกๆหนูนาชอบกินแบบง่ายๆ ต้มมาม่าต้มวุ้นเส้นอย่างเงี้ยนะ เมื่อย คีบตะเกียบเมื่อยมากหนูนาถึงซื้ออันนี้ไว้ไง แหนบนกแหนบใหญ่ <laughs> ที่จริงซื้อมาให้แม่นั่นแหละ แครอทลองแครอทหวานหวานถ้ามันซุปมันหวานมากเลยนะเพื่อนๆ ต้องเอาออกมาก่อน แล้วมันร่อน อืม หวาน หวานจ่อยๆ อร่อยมาก ถือว่าว้าวเลย กินแต่แจ่วฮ้อนหมูกระทะ มาโดนแล้ว เราต้องลองหมาล่าหน่อย ร้อน อืม อืมแซ่บ ขนาดตักออกใส่จานมาแล้วนะนี่ จานที่ให้แต่ว่า อืม โอ้ยร้อน ใช้ตะเกียบแล้วปวดนิ้วอะ อืม อืม กินแบบรีบๆไม่ได้นะ ต้องกินแบบ slow motion อืม ร้อน ร้อน นั่งอยู่นี่ยังเหงื่อแตกเนาะ เพื่อนๆหนูนาที่ร้านละ กินไปเรื่อยๆเนาะ หนูนาที่ร้านแล้วด้วยจ้ะ เดี๋ยว ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe หนูนาเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูนาทำคลิปต่อๆไปเด้อจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า กินต่อ